4 สัญญาณเตือนและ 2 สาเหตุเส้นเลือดสมองแตกต้องรู้นะครับ สวัสดีครับหมอภัทรแพทย์ฝังเข็มครับ สัญญาณเตือนแรก หน้าเบี้ยว ครึ่งซีก มุมปากตก แล้วก็มีน้ำลายไหลที่มุมปาก สัญญาณเตือนข้อที่ 2 ลิ้นแข็ง พูดไม่ชัด นึกคำพูดไม่ค่อยออก สัญญาณเตือนข้อที่ 3 แขนขาอ่อนแรงนะครับ แล้วก็จะชาครึ่งซีก แล้วก็สัญญาณเตือนข้อที่ 4 จะเวียนหัวบ้านหมุน เดินทรงตัวไม่ได้ ยิ่งเป็นหลายข้อมากเท่าไหร่ ยิ่งมีความเสี่ยงเป็นเส้นเลือดสมองแตกมากเท่านั้น โอเคไหมครับเรามาดู 2 สาเหตุนะครับ สาเหตุแรก ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ส่งผลให้เส้นเลือดสมองขาดความยืดหยุ่น ปล่อยนานเข้านานเข้าทำให้เส้นเลือดสมองเสื่อมสภาพ จะทำให้มีความเสี่ยงเส้นเลือดสมองแตกได้ง่าย สาเหตุที่ 2 เลือดข้น ก็คือปริมาณเลือดน้อยจนเหนียวข้นนะครับ พอเลือดเหนียวข้นมากๆทำให้ไขมันไปจับที่เส้นเลือดสมองได้ง่ายกว่าปกติ ส่งผลให้เส้นเลือดสมองมีไขมันจับหนาขึ้น ก็จะมีความเสี่ยงทำให้เส้นเลือดสมองแตกได้ง่ายเช่นกัน วิธีแก้หมอแนะนำสมุนไพรปรับเลือดและสมุนไพรขับไขมันกินคู่กันเลยนะครับ ทานต่อเนื่อง 2-3 เดือน ป้องกันดีกว่าแก้